สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมได้ไปเที่ยวเกาะแสมสาร ก่อนที่จะไปเที่ยวเกาะแสมสารต้องเข้าไปในที่ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา ไปถึง ไปถึง จุดจำหน่ายตั๋ว เรือไปเกาะแสมสาร เสียค่า เรือไปกลับคนละ สามร้อยบาทครับ จ่ายเป็ดก็ไป ท่าเรือเขาหมาจอครับ พอไปถึงท่าเรือก็ลงเรือประมาณ ลงเรือ เพื่อที่จะไปเกาะแสมสาร ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีครับ พอถึงท่าเรือเกาะแสมสาร ก็ขึ้นรถรางไปเกาะ ใกล้ๆใกล้ๆนะครับ ขึ้นรถรางไป ที่ หาดลูกกลมครับไปถึงหาดลูกกลมทะเลสวยมากเลยครับทะเลสี เขียว น้ำใสครับหรืออาจจะเป็นเขียวอมฟ้าก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ที่นี่ท่าเรือเขาหมาจอครับ ตรงนี้ท่าเรือตรงนี้จะไป เกาะแสมสารแล้วก็ไปเกาะขามครับ โอ้ทะเลสวยครับ ที่นี่ท่าเรือเขาหมาจอครับ มีทั้งไปทั้งสองเกาะ ไปเกาะแสมสารเกาะขอมเกาะขามครับ โอ้ทะเลสวยครับ
ถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายรูป
เดี๋ยว